จะพามาเบิ่งกับเกษตรกรที่เขาว่าเป็นคนบ้าอีกผู้หนึ่ง คนบ้าเฮ็ดนาสิเฮ็ดโคกโมเดลก็บ่แม่น สิเฮ็ดทุ่งนาก็บ่แม่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกับเจ้าของบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไส เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังเฮ็ดการเกษตรอิหยังเขาจั่งว่าเพิ่นเป็นคนบ้า เนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง นำมา เนาะ ว่าบ้าจั่งใด เบิ่งบุญย่างเข้ามานี่ เอ้า มีไผไปเฮ็ดจั่งซี้นี่ ใส่รถไถ ขี่เรื่องรถไถว่าซั่น บ่มอไซค์ยังดีเนาะ มา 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 เพิ่นอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ พาไปหาเบิ่งว่า เขาว่าเป็นคนบ้าปลูกหั่นปลูกนี่ มือขุดขี้ดินว่าซั่น บ่มีเวียกเฮ็ดปานนั้นติ โอ้ ทางใดมีผู้ใดอยู่บ่เนาะ มีไผอยู่บ่ เอ้า นอนอยู่หั่นเป็นจั่งใดเนาะหั่นทางพี้ โอ้
โอ้ ไปแล้ว ไปไสเนาะอาจารย์
เอ้า แวะมาเยี่ยมมาเบิ่งนี่ล่ะว่า มีไทบ้านบอกมาว่า ไปเบิ่งนาเพิ่นพุ้นเด้อว่ามีคนบ้าเฮ็ดอีหยังบ่รู้ว่าซั่น บ่แม่นสิเป็นทุ่งนาหรือว่าเป็นอีหยังจั่งซี้นะ
ไป ไป ไป
พาไปเบิ่งเนี่ยมันเป็นอีหยัง
มา มา
คิดจั่งใดคือว่าแต่ก่อนนี่
มันอยู่นี่
คือว่าแต่ก่อนนี่ไปอยู่ ได้ยินข่าวว่า ไปอยู่ไต้หวันมา เงินเดือนเท่าใด เงินเดือนไต้หวัน
ไปอยู่ไต้หวันเงินเดือนก็ 35,000 40,000 กลับมาอยู่บ้านแล้วบัดนี้มันเจอภาวะอีหยังแหน่ต่างๆ นานาเฮาแหน่ เฮาก็คิดฮอดบ้านฮอดซองเฮา นี่กบ นี่กบเด้อ กบ
อยู่ไต้หวันเงินเดือน 3-4 หมื่น แล้วมาอยู่บ้านเฮานี่ ได้เงินเดือนจักบาท
เงินเดือน 5,000 อยู่บ้าน
5,000
เงินเดือน 5,000 แต่ว่าเฮาผัดบ่อึดอยู่อึดกิน ค่าใช้จ่ายเฮาบ่มี
ความสุขว่าซั่นเถาะ
ความสุข ปริมาณความสุขมันหลายกว่า 30,000 หลายกว่า 30,000 แต่ว่าเงินก็สำคัญอยู่ บ่แม่นว่าบ่สำคัญ เฮาก็ เงินนี่ถือว่าสำคัญ ก็รายได้เฮาก็พู้นแหล้ว พู้น
ทางใดล่ะ
กล้วยเฮาแหน่ ปลาดุกเฮาแหน่ ปลานิลเฮาแหน่ ไป ไปเบิ่ง
คิดจั่งใดนี่ มาอยู่บ้านแล้วมาเฮ็ดอันนี้แหม คิดจั่งใดครับ
เฮาคิดที่ว่าเนาะ คือศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาที่ว่าพออยู่พอกิน พอใช้สอย พอใช้สอย เฮาก็เอาแนวคิดของพระเจ้าอยู่หัวที่เพิ่นวางแบบให้เฮามาสานต่อ มาลอกเลียนแบบ เฮาก็จุดนั้นแหละมาเกิดจุดประกาย โดยมีพ่อดาบวิชัย ดาบวิชัย สุรยุทธ์ ผู้ปลูกต้นไม้ ผู้ปลูกต้นไม้มากกว่าล้านต้น
อันนั้นคือไอดอล
ไอดอล พ่อดาบวิชัย
ไอดอลก็คือมาจากพ่อดาบวิชัย
แม่นละ พ่อดาบวิชัยแม่น
แม่นบ่ครับอันนั้นคือไอดอลของ
พ่อดาบวิชัย
ของเกษตรกรนี่โดยตรง
โดยที่อยู่ปรางค์กู่นี่คือ ถ้ากล่าวถึงพ่อดาบวิชัยนี่คือเป็นผู้พลิกฟื้น พลิกฟื้นปรางค์กู่เฮาให้มีความเขียว แล้วก็อุดมสมบูรณ์
เอาจั่งซี้ซะ คุยไปคุยมา โทษที ลืมข่าว คุยบ่ทันได้จักชื่อกันอยู่ ซื้อหยังสิมามื้อนี้ซื้อหยัง
ผม ชื่อเปิ้นเด้อ
บอกเพิ่นแหน่
ช่างเปิ้นบ้านพอกน้อย จังหวัดศรีสะเกษ ช่างเปิ้นไปอยู่ไต้หวันก็6 ปีกับเสี่ยววุฒินั่นแหละหัวจักกันคุณนาคุณตากัน <laughs> เสี่ยวกัน
แล้วก็พามาเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็เป็นพ่อหมอมาแล้วนะก็สิพามาเบิ่ง ทุ่งเขาเอิ้นทุ่งนาหยัง
ทุ่งนาให้ชื่อว่าทุ่งนาซำบายใจ
ทุ่งนาสบายใจ
ซำบายใจ
บ่แม่นโมเดลบ่แม่นหยังแม่นบ่นี่
บ่แม่นโมเดล
เอาความคิดนี่มาจาก ที่ใดที่มาเฮ็ด
เฮาเบิ่งพื้นที่ อันดับแรกเลยเฮาต้องเบิ่งพื้นที่เฮาว่าพื้นที่เฮานี่ เฮาสิเฮ็ดแบบใด เขียนอย่างดีเด้
เขียนแปลนออกมาเลย
เขียนแปลนอย่างดีหนึ่งเฮาเบิ่งพื้นที่เฮา <coughs> สองเฮาก็เบิ่งงบประมาณเฮา ว่าเฮาพอที่จะเฮ็ดได้ส่ำใด สามสำคัญเลยลงมือทำ ลงมือทำ
ให้ถามอีกข้อหนึ่งเนี่ยที่ว่า มาอยู่นี่นี่ มาเขียนแบบเขียนแปลนมาแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ได้เสียเงินหลายปานใด
เขียนเองแล้วครับผม
เขียนเอง
เขียนเอง
ความคิดออกมาเองเลย
ความคิดออกมาเองแบบน่าจะของเป็นแบบนี้เฮาจะเฮ็ดแบบใดเฮาจะปลูกอิหยัง ปลูกกล้วยก่อนเพื่อเป็นพี่เลี้ยง เฮาก็ต้องลงมือทำ
จักไร่ทั้งหมดที่เฮ็ด
ทั้งเบิดของผมนี่มัน3 ไร่ พูนฮอดข้างหลังผมเด้อฮอด3 ไร่
มีเลี้ยงหยังนะครับเลี้ยงหยังเนี่ย
อันนี้เลี้ยง ปลาดุก ปลานิล เลี้ยงกบ เดี๋ยวผมให้เบิ่งกบก่อน เดี๋ยวผมเอาอาหารล่อมันให้เบิ่ง เด้อมันจะมีกบ
นี่กบ กับอย่างคือมีปลาพร้อม
ไอ
มันบ่กินกันติ
ตัวนี้กบ ถ้าเฮาเลี้ยงตัวน้อยนำกันนี่ ถ้าเฮาสังเกตเบิ่งว่าถ้าเฮาเลี้ยงตัวน้อยนำกันนี่มันสิบ่กินกัน ปลาคือกัน เลี้ยงต้องเอามาพร้อมกันตัวน้อยพร้อมกันมาอย่าเอาตัวใหญ่มาลง
มาเด้อมาเด้ออบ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 
อันนี้ก็ให้มัน
มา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 เร็วเร็วเร็ว
อันนี้ก็ให้มันกินรอมัน
อันนี้คือเขาให้หัวอาหาร
หัวอาหารแต่ก็ มันก็สิทั้งปลาทั้งกบมันจะกินของมันเองบัดนี้
อ๋อคือให้มันอยู่นำกันไว้เลยแต่พูดถึงล่ะ
ให้เริ่มกัน
เราลดต้นทุนล่ะถ้าเขาไปหัวอาหารไหนมันยังไม่กิน
ลดต้นทุนไอ้ที่หัวอาหารอีกนึงกำลังเฮ็ดบ่ทันแล้ว เห็นบ่ อันนี้ ห้ำ มันจะมีห้ำกับหัวอาหาร กับไอ้กากน้ำตาล กับจุลินทรีย์ กับกล้วย เนาะเขามีต้นกล้วยเมื่อล่ะ
ครับ
ตำนี่แหละบัดนี้สับ มุนๆ คนหากันคนหากันแล้วพวกเขาก็ปั้นกลม เนี่ยเห็นบ่ ปั๊บนี่เขาปั้นกลมไว้จังซี่เนาะมาเขาตากแดดไว้ เวลาน้ำมาก็โยนลงมันกินเทียบบัดนี้วางไว้มันกิน
ตัก คือมันจะตอดกินของมันเองไปเรื่อยๆ
มันตอดกินมันเอง ตอดกินมันเองลดต้นทุนได้หลาย
ตัวนี้ เอ้า คือมีน้ำใช้ คือมีไฟ
ก็พู้นแหล้ว พู้นเทวดาเพิ่น
เออ
ไฟเทวดา
ไฟเทวดาว่าซั่น
ไฟเทวดาพู้น
ติดแผงโซลาร์เซลล์เลยเฮ็ดหยัง
ติดแผงโซลาร์เซลล์ ไฟ
ใส มันติดหม่องใดแบบใดแบบใด พาไปเบิ่งแหน่ มันเป็นลักษณะของแบบใด เอาไว้ในห้องน้ำเลย
ไว้ในห้องน้ำเลย ตัวนี้เป็นตัวควบคุมปั๊มบาดาล เนี่ย อันนี้ชุดควบคุมปั๊มบาดาลแยกต่างหาก อันนี้ควบคุมปั๊มบาดาลซับเมิร์ส ตัวนี้ชุดใช้ไฟกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นทีวี พัดลม ตัวนี้เป็นตัวควบคุมไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ มาเก็บในแบตเตอรี่ แบตเตอรี่หนึ่งลูก แล้วก็แปลงจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ตัวนี้คือแปลงจาก 12 โวลต์จากแบตเตอรี่เฮานี่ มาเป็นไฟบ้าน มาเป็นไฟบ้าน เป็นไฟบ้านเฮา
อันนี้นี่คือเฮามาติดนี่ เฮาบ่ต้องไปเสียค่ารายเดือนอีกแม่นบ่
บ่ต้องเสียเลย แล้วเลย
แล้วเลย จักทั้งลงทุนทั้งหมดนี่จักบาท
ไอ้ของปั๊มโซลาร์เซลล์นี่ลงทุนไปตีไว้ 20,000
20,000
20,000 เบ็ดเสร็จ ไปหาเบิ่งแผงอยู่พุ้น
ไปเบิ่งพุ้นทางใดล่ะ ย่างมาพี้ อันนี้บ่แม่นติ
อันนี้ปั๊มไดโว
อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์
ที่มา คือแผงโซลาร์เซลล์ขนาดส่ำกัน ขนาดนี้ แต่ว่าบ่ได้ใช้ อันนี้เอามาไว้ใช้เพื่อน้ำหมุนเวียนในนี่
เอาปั่นให้มันหมุน
ปั่นหมุนเวียน ปั่นหมุนเวียน
ใช่ละบัดนี้ นี่คือดัดแปลงเอง
ดัดแปลงเอง
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง อันนี้ปั๊มไดโว เพื่อระบายน้ำ
โอ้ น้ำมันไปออกอยู่พุ้น
เพื่อระบายน้ำขึ้นมา
อันนี้ก็คือปั๊มทั่วไปครับ
ปั๊มทั่วไป
กับเสียบไฟบ้าน
ใส่ไฟ 12 โวลต์
ใส่ไฟ 12
ต่อตรงเลย
อ๋อ ต่อตรงออกมา
ต่อตรงเลย
ต่อตรงมาจากแผง
จากแผง
เอ้า บ่มี มันบ่เกิดความเสียหายเหรอ
บ่เกิดความเสียหาย บ่เกิดความเสียหาย เพราะว่าเป็นไฟ DC
ไฟ DC
ไฟ DC
โอ้ มันมีกบมีหยังบ่ในทุ่งนี่
ตัวนี้เป็น อันนี้ไฟจากโซลาร์เซลล์แผงเดียว เอาไว้เปลี่ยนน้ำอยู่ในบ่อ แล้วก็ไว้หดต้นไม้ เวลาหดต้นไม้เฮาก็เอาปั๊มอยู่นี่ ใส่ในคลองแล้วหดต้นไม้เฮา
แผงเดียวกันเลย
แผงเดียวกัน ตัวนี้สี่แผงพุ้นบนหลังคา พุ้นสูบปั๊มบาดาล ปั๊มบาดาล
นั่นครับ เมื่อกี้ที่พาไปเบิ่งปั๊ม
สูบบาดาล
พาไปเบิ่งแผงไฟน่ะ มันจะมีปั๊ม เอ้ย มีแผง สี่แผงอยู่ข้างบน ข้างบนพุ้น
สูบน้ำบาดาล เขาเรียกว่าปั๊มซับเมิร์ส
ปั๊มซับเมิร์ส
ปั๊มซับเมิร์สอยู่ในบ่อ บ่อบาดาล
เอาบัดนี้ ปั๊มซับเมิร์ส พ่อหมอสิพากินปิ้งกบ ผู้ใดจะกินปิ้งกบ
ตัวนี้ยังกบน้อยอยู่ตัวนี้
ฮะ
กบอนุบาล
มันยังอนุบาลอยู่
อนุบาล พวกลูกพี่ใหญ่อยู่พุ้น มุมพุ้น
นอกจากเฮ็ดนี่แล้วไปเบิ่งอิหยังอีก มันมีหยังให้สิพาเกษตรกรผู้อื่นเบิ่งนี่ สิเฮ็ดหยังอีก ทางอื่น ทางอื่น เฮ็ดอิหยังก่อน ได้ยินว่าสิลงเชื้อเห็ด
เชื้อเห็ดยางนา
เห็ดอิหยัง
เห็ดละโงก เห็ดเผาะ
เห็ดละโงก เห็ดเผาะ
เห็ดละโงก เห็ดเผาะ หลายสายพันธุ์ เฮาก็ต้องลองเบิ่งว่ามันสิ ตัวใดมันสิเหมาะสมกับบ้านเฮา โอ้ย มันกำลังม่วน
โอ้ บุญ โดดเด้งๆ เด้งๆ บุญน่ะ
มันกำลังม่วน
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อันนี้เลี้ยงกึ่งธรรมชาติ เพราะว่ามันนี่มันสูง ฝั่งนี้มันสูง ฝั่งพุ้นมันเป็นหนองน้ำ
ครับ
ก็เขาเรียกว่ากบนี่มันครึ่งบกครึ่งน้ำ มันสิไปเล่นน้ำฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมาขึ้น กบมันกินขี้ดิน
กบอีหยังคือตัวเขียว
กบมันกินขี้ดิน
บ่ มันคือเขียวมัน
มันใส่
บ่ แต่แม่
มันใส่พรางตัวครับ
โอ้โห
ใส่พรางตัว
คือขี้กะปอมลอกคราบนั่นเห็นหมด
หลายเลย
บ้าทุนขึ้นมาน่ะ เบิ่งเด้อ
กบ อันเขาขายโลละ 100
ขายโลละ 100
โลละ 100 แต่ว่าโลละ 100 นี่ เฮาบ่ต้องขายโลละ 100 เฮาจับไปสองสามตัว เฮาไปเฮ็ดป่นขายถุงละ 20 ต่อยอดได้หลายกว่านั้นอีก
สามตัว
เอาไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
สามตัวก็สิโลแล้ว ถ้ามันใหญ่
สามตัวแม่น สามตัวใหญ่แล้ว แล้วเฮาไปแกงอ่อม แกงนั่นแกงนี่ ขายถุง 20 ขายหน้าบ้านเจ้าของพร้อม
ตัวหนึ่งได้ห้าถุงบ่
ได้สบายเลย
ตัวหนึ่งห้าถุง ซ้ำสามตัวได้ 300 ครับ ได้ 15 ถุง
เฮาก็ไปต่อยอด
<laughs> เอา แล้วที่เฮ็ดนี่ เอาอิหยังขุด จ้างเขาเจ้าขุด
ฝั่งนี้จ้างขุดเบิดนี่ เขาคิดชั่วโมงละ 800 ผมขุดเบิดนี่เบิด 5,000
อ๋อ นี่ใส่แมคโคร
ใส่แมคโครน้อย
เอาคือว่า
ฝั่งพุ้นขุดมือ
ได้ยินว่าเกษตรกรว่า
ฝั่งพุ้นเด้อขุดมือ เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิธีการขุดมือ
ฝั่งพุ้นขุดมือ
ขุดมือ ฝั่งนี้แมคโคร เพราะว่าฝั่งนี้ขุดลึก ขุดลึก เพราะว่าอาศัยน้ำเพื่อจะเอาน้ำมาทำนา เป็นหยังเขาคือขุดคลอง หนึ่งคือกักเก็บน้ำไว้ สอง ปลามันอยู่ในนี่ เวลาเฮาเฮ็ดนา เฮาสูบน้ำจากเนี่ย ใส่นาเฮา ขี้ปลาขี้กบ ไปแล้วเป็นปุ๋ยอยู่พี้บัดนี้ ไป พาไปเบิ่งปลา เอาลองให้อาหารเบิ่งดู พ่อหมอขึ้นมาบ่
ปลา
อยู่
อันนี้คือปลา ปลาอีหยังสิเลี้ยง
ปลาดุก โอ้ ไป
โอ้ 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 โอ้
นี่ นี่ นี่
ไหน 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 กบ กบ กบ
นี่ นี่ ซ้ำนี่ก็พอดีกินแล้วนี่
กบใหญ่
ซ้ำนี่ก็พอดีกินแล้วนี่
กบใหญ่
ซ้ำนี่ก็
ฝากถือเนี่ย
ซ้ำนี่พอดีกินแล้วซ้ำนี่
โอ้ย
ซ้ำนี่ก็พอดีกินแล้ว
โอ้ กบธรรมชาติเนี่ย
ลอยเล่นอยู่พุ่นเห็นบ่
มันออกมาจากพุ้นติ
ไอ้ตัวใดใหญ่มันสิออกมาให้มันเอง มันสิหมุนหาวิธีการออกมา
เฮาบ่ได้ไปปล่อยออกแม่นบ่
บ่ บ่ได้ปล่อยออก มันจัดการของมันเอง
อันนี้ปลาอิหยังเกาะ
ปลานิล ปลานิล ปลาดุก ปลาเข็ง ไอ้ปลาหมอชุมพร
ปลาหมอชุมพร
เขาเรียกว่าปลาเป็นสายพันธุ์ที่ ปลาหมอเป็นสายพันธุ์ที่
เอ้า
ตัวใหญ่
บ่แม่นปลาหมอปางกูติ
ปลาหมอกึ่งปางกู
กึ่งปางกูเป็นบ่
ปางกู
เดี๋ยว เดี๋ยว
มีโซลาร์เซลล์เอาไว้ส่องให้มันยามมื้อแลงมา มันก็มากิน
นั่น
กินแมลง กินนั่นกินนี่ก็ของมันไป
ใส่คือว่าหลายแท้
กินของมันไป
กินบ่ปิ้งปลาดุก
ปลาดุกนี่ก็แหตาวลงมานี่ เอา
ปลาดุกนี่ ก็คล้ายๆกึ่งตลาดแม่นบ่
ปลาดุกบิ๊กอุย มันสิเป็นบิ๊กอุยนี่สายพันธุ์มันสิคล้ายๆปลาดุกนา มันสิโตบ่ใหญ่ แต่ว่ามันสิสมบูรณ์ มันสิเรียวยาว
มันสิเหลืองอุ้ย
มันสิเหลืองอุ้ย มันสิเรียวยาว
ไป มาเบิ่งปลาแล้วก็ทางไหนอีกบัดนี้
บ้านมึงหนู
บ้านหม่องใด
นี่มีปลานิล ปลาดุก ที่ส่วนหลายก็สิปลานิล เพราะปลานิลมันสิแพร่พันธุ์เร็ว มันจะลดต้นทุน
อันนี้คือเอาอีก เดี๋ยวขอถามอีกเทื่อนึงเถาะว่า ที่เฮามาใช้ชีวิตอยู่จังซี่นี่ โดยที่ว่ามื้อๆหนึ่งเนี่ยใช้เงินหมดจักบาท
บ่มีเงิน บ่ได้ใช้เงิน
บ่มีเงิน
มาอยู่นาบ่ได้ใช้เงินเลย บ่ได้ใช้เงิน ไฟฟ้าก็ฟรี ไฟฟ้าก็มี แต่ว่าถ้าพูดถึงจะมีข้าวกินก็อยู่ได้แล้ว
ลงทุนแต่เทื่อแรก
ลงทุนแต่เทื่อแรก โซลาร์เซลล์ก็ลงทุนแต่เฉพาะครั้งแรกเทื่อเดียวจบ ใช้งานอีก 4-5 ปีจบเลย ลงทุนได้ยาว
เห็นผู้อื่นเขาเฮ็ดนี่ 4-5 แสนที่เฮ็ดจังซี่ได้ แต่ว่าอันนี้หมดเหนียว ลงทุนหมด
ตีไว้
จักบาท
ตีไว้ 50,000 ทั้งโซลาร์เซลล์ ทั้งเถียงนา เบ็ดเสร็จนี่ตีไว้ 50,000
ฟังดีๆนะครับเท่าไหร่ก็
50,000 50,000
50,000 ก็เฮ็ดได้
50,000 ก็เฮ็ดได้ แต่ว่าอย่าเฮ็ดเทื่อเดียวเด้ อย่าเฮ็ดเทื่อเดียว ถ้าเฮ็ดเทื่อเดียวมันเบิดหลาย เฮาต้องค่อยๆทยอยเฮ็ด อันดับแรกผมแนะนำว่าให้เอาน้ำก่อน ให้เจาะน้ำบาดาล เอาน้ำขึ้นมาใช้งานก่อน แล้วก็ลงโซลาร์เซลล์ หลังจากนั้นค่อยเอาน้ำมาต่อยอด แล้วก็ค่อยเฮ็ดเถียงนา เฮ็ดหยังตามมา ถ้าบ่มีน้ำอย่าเพิ่งปลูกต้นไม้ ให้เฮาเอาน้ำขึ้นมาก่อน แล้วก็เฮาค่อยปลูกต้นไม้ตามหลัง
ค่อยปลูกต้นไม้ได้
ปลูกต้นไม้
เพราะมันสิตาย
มันสิตาย เฮาต้องปลูกกล้วยก่อนอันดับแรก ปลูกกล้วยเพื่อเบิ่งดิน
ปลูกกล้วยเบิ่งดิน
เบิ่งดิน
เบิ่งจังได๋ คือว่าปลูกกล้วยเบิ่งดิน มันเบิ่ง
ถ้าปลูกกล้วยตายก็แสดงว่าจุลินทรีย์อยู่ในดินนี่บ่มี ต้องหาวิธีการปรับโดยเอาขี้งัวเอาหยังมาใส่
ปลูกกล้วยตาย มีแต่ปลูกกล้วยเขาก็ว่าปลูกง่ายแท้
เรียบร้อย
มันมีอยู่ที่ปลูกกล้วยตายเนี่ย
ตายเลย เพราะว่าบ้านเฮานี่ดินโคโลเคเล ดินแบบนี้เขาเรียกเนี่ย ดินแบบนี้เขาเรียกว่าดินโคโลเคเล
ฮะ
เนี่ยเห็นปะ ปลูกจังได๋ก็ตาย
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เนี่ยเขาเอิ้นดินโคโลเคเลเนี่ย บ้านเฮาเอิ้นดินโคโลเคเล สารอาหารบ่มี นี่ ดินโคโลเคเล ดินโคโลเคเล
เราปรับดินพวกนี้ เฮาปรับจังได๋จังให้มันกลับ
ขี้งัว
กลายมาใส่ดี
ขี้งัวกับเฟียง เนี่ย เบิ่งตัวนี้ ดินโคโลเคเล เห็นบ่ เนี่ย ถ้าเฮามาใส่ เนี่ย เห็นบ่ จุลินทรีย์เฮากับขี้งัวเฮา เห็นบ่ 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 มันจะต่างกัน เทียบกับตัวนั้นนะ
มันสิซอยได้แล้ว
เนี่ย ต่างกันเลย มันจะย่อยสลายของมัน
จากที่ว่า
เอาเทียบเบิ่ง เห็นบ่
จากที่ว่าเป็นดินโคโลเคเลเพิ่นว่า
ดินโคโลเคเล
<laughs> ดินโคโลเคเลเนาะ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเอาหยังเกาะ
จุลินทรีย์ขี้งัว ผสมขี้งัวมาทดลองใส่
เอาขี้งัว
ขี้งัวเฮานี่ละ
มาใส่ซื่อๆกับอันเฟียง
กับเฟียง
แล้วน้ำเปลี่ยนบ่
เปลี่ยนคือกัน
เป็นคือกันแต่ก็ปรับคือกัน
เป็นคือกัน ปรับคือกัน
มันกลายเป็นสภาพแบบนี้ ใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้เวลาผมทดลองนี่นะ ตัวนี้ใช้เวลา 2 เดือนในการย่อย
2 เดือนดินกลาย
2 เดือน กลายเลย พันธุ์ กลายพันธุ์เลย 2 เดือน
ถ้าผู้ใดมีดินโคโลเคเล เอาจังซี่ทฤษฎีนี้ไปเฮ็ดนะครับ
ติดต่อมาหาผมบ้านพอกน้อย เอาให้อาหารปลามึงดู ฝั่งนี้มันมาบ่ บ่แม่นเขามาลักเบิดแล้วบ่
โอ้ย <laughs> บ่ได้เฝ้าทุ่งตินี่
ฟังพุ่น เป็นฟังพุ่นดู มันมาบ่
อันนี้ เอา อันนี้คือป่าธรรมชาติ
กึ่งธรรมชาติ
กึ่งธรรมชาติ
แต่ว่าเขาก็ให้อาหารมาอยู่ แต่ว่าหัวอาหารเขาปั้นมันบ่ทันแห้ง แต่ตัวนั้นแห้งก็โยนตุ่มลงเลยแหล้ว
คือถิ่มปอม
แม่น มันก็ลอย มันก็คอยตอดกิน
เขาเอิ้นถิ่มบ่ ถิ่มปอม เห็นบ่ อันนี้คือจ้างขุดไปฮอดไส ฮอด
นี่พุ้นบ่ สุดครับ เบิด 5,000
ฮอดพุ้น อยู่นี่มีเลี้ยงหยังแน่เกาะ
หลักๆ ปลานิล ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลาเข็ง กบ
กบ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาเข็ง
ปลาดุก
ปลาดุก
แต่ว่าปลาช่อนนี่ผมบ่ได้เอามาลง มันสิกินหมู่ คือให้มันมาธรรมชาติของมันเอง
แล้วมีอีหยังอีกบัดนี้
พุ้นเด้อ ฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นขุดตื้น
ฝั่งพุ้นขุดตื้นเป็นหยังคือขุดตื้น อันนี้คือ
ขุดตื้น เพราะว่าเลี้ยงหอยเด้
ฮะ
เลี้ยงหอย เลี้ยงปู
เลี้ยงหอย
เลี้ยงปู เลี้ยงหอย ฝั่งพุ้น เลี้ยงหอย เลี้ยงปู นี่ก็โซลาร์เซลล์ ไอ้โซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็ส่องให้มันยามมื้อคืน มันจะมากินแมลง กินแมลง กินหยังลง อันนี้ตัวนี้ 59 บาท พอซื้อใส่แน่ บอกเพิ่น ผู้ใดก็ได้ 59 บาท
59 บาทนะครับ
ลาซาด้า
คือลงทุนบ่แพง
ลงทุนบ่แพง
เนาะ จาก
นี่เห็นบ่นี่
โอ้ กบ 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 มันคือปลาเขียว
มันกินหญ้าหลายบ่หือ
ไหม กบลอกคราบ
กบลอกคราบ
เห็นบ่ นั่นแหละ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหอยจูบ
ส่วนมากแล้วอาหารอยู่นี่ ผมบ่ค่อยได้ให้
เอ้า คือบ่ได้ให้
เพราะว่ามันจะมีผักบุ้ง เห็นบ่ มี
อ๋อ ผักบุ้ง ปลากินพืช
มีหญ้า มีหยังของมัน มันก็หากินของมันเอง มันก็ค่อยดูแลมันเอง แทบบ่ได้ให้มันเลย
อันนี้นี่ ที่เฮามาเฮ็ดแบบนี้ แล้วมันก็มีความสุขแบบธรรมชาติเนาะ
มีความสุขแบบธรรมชาติ
เงินบ่ต้องใช้ก็ได้นะพี่น้อง
เงินบ่ต้องใช้
แม่น
เงินบ่ต้องใช้ พุ้นเห็นบ่ นั่งมันสิ ส่วนมากกบมันจะอยู่นำฮิมบ่ นี่ เห็นบ่ นั่งนำฮิมพุ้น มันบ่กล้าอยู่หม่องนี้ มันคนมันตื่น ตื่นคน มันจะอยู่พุ้น เพราะว่าคนมานานบ่ล่ะ ฝั่งพุ้นคือกัน มันสินั่งเล่นอยู่พุ้น
จากพุ้น เห็นบ่ แผงห้องน้ำ
ห้องน้ำ มาพุ้นนี่เบิด 5,000
ห้องน้ำนะครับ จากพุ้นมา แผงโซลาร์เซลล์ที่วางหม่องนั้น มาฮอดนี่ที่หม่องผมยืนอยู่นี่ ก็คือเสียเงินไป 5,000
เสียเงินไป 5,000
นี่ก็คือลงทุนบ่ได้หลาย
ลงทุนบ่ได้หลาย
เลิกเท่าไหร่ครับนี่
เมตร 50
เลิกนี่นะ
เมตร 50 ผมบ่ได้ขุดลึกเพราะว่าน้ำมันมีมาเลี้ยงตลอด แล้วก็ปลานิลปลาตะเพียนมันบ่มักน้ำลึก มันบ่มักน้ำลึก
ตัวนี้ก็คือเมตร 50
ก็ ขุด2 เมตรพังลงมาก็สิตีไว้เมตร50เพราะว่าขุดใหม่มันลึกแต่ว่าดินพังลงมาก็ตีไว้คำนวณไว้แล้วมันอยู่เมตร50
ความกว้างล่ะ
ความกว้าง2 เมตร
กว้าง2 เมตรจากพี่ไปฮอดพุ่น
แม่นครับ2 เมตร ความกว้าง2 เมตร มันก็จะมีผักบุ้งนี่แหละมันกิน ผักบุ้งจอกแหน ก็จะกินของมันเองของมัน เพราะเฮาบ่ได้ไปเร่งเพื่อผลิตขายอย่างเดียว ต้องผลิตขายอย่างเดียวอัดหัวอาหารงานเขาเลย
อันนี้คือธรรมชาติ
ให้ธรรมชาติมันดูแล
เฮากินเอง
กินเอง
เฮากินเองถ้ามันเหลือเฮาก็ขาย
เดี๋ยวเฮาก็ขายคนมาซื้อเฮาก็ขาย คนมาซื้อเฮาก็ขาย
เห็นบ่แล้วมันมาสู่ตัวนี้เนาะ 5,000
ขุดตัวนี้ 5,000
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ขุดมือเด้นี่บัดนี้
เซ่
เริ่มตั้งพุ่นแล้วปากทางมาพุ่นขุดมือล้วนเลยนี่ บักจกเข้าไปแล้ว
ขุดมือ จากฮอดพุ่น
วุ่นแล้ววุ่นจากพุ่นเลย
อันนี้ขุดเฮ็ดหยัง
เลี้ยง ตะกอนนี่ตัวนี้เลี้ยงปูแต่ว่าตอนนี้ปูมันออกน่าจะออกไปอยู่ในหน้าพุ่นแล้ว
ปูนาเฮาเนี่ย
ปูนาเฮาเนี่ย
เอา
เลี้ยงปูนา
คิดจังได๋มาเลี้ยงปูนาในนี่มันบ่ออก
ปูนานี่มันหากินบ่ค่อยมีได้ซุมื้อนี่ เฮาก็ต้องเลี้ยงมัน
เอาเห็นแต่ปูนเขาเลี้ยงในอ่างเนี่ย
ปูนา แม่นเลี้ยงในอ่างแต่ว่าเฮามีตรงนี้แล้วให้มันดูแลเอง วันนี้เลี้ยงปูนาดีตรงที่นึง ปูนามันซี่เนาะคือเนาะมันขุดหูอยู่ ขุดหูอยู่บ้านนี่มันเป็นตัวนำจุลินทรีย์พวกปุ๋ยพวกแร่ธาตุ ไปอยู่
เขาในดิน
เขาในดินนี่หมู่ฮู้
อันนี้ก็คือ ที่ พี่เปิ้ลเว้ามาเป็นทฤษฎีเชิง เกษตรซอยอินทรีย์พร้อมเด้
ที่
เห็นบ่
หูมันเด้บ่มันขุดไปมันก็เอานั้นเอาสารอาหารเข้าไปอยู่กินในพุ่นมันก็ดินมันสิล้วน
มันจังซี่บ่
มันสิล้วนนี่มันสภาพมันสิล้วน มันสิล้วน
ดินพวกนี้นี่เป็นคือกันหมดเลยเหรอ
เป็นคือกันเบิดเลยบ้านนี้แมงซ้อนมันสิมาใส่ได้บัดนี้
โอ้
เฮาก็มาล่อแมงซ้อนตัวบัดนี้
อันนี้คือ ธรรมชาติพร้อม
ธรรมชาติเฮาก็มาล่อแมงซ้อน ขุดคลองนี่ อาศัยว่าให้กล้วยงาม เพราะว่ากล้วยเฮาบ่ต้องรดน้ำมันก็ดูดกินไป กล้วย มันก็จะดูดกินสารอาหารจากน้ำนี่แหละไป
อันนี้พันธุ์ใด
กล้วยน้ำว้าธรรมดาบ้านเฮา
น้ำว้า
กล้วยพื้นถิ่น
กล้วยส้มนี่บ่
กล้วยหวานของบ้านเฮาน่ะกล้วยพื้นถิ่น
<laughs> เกี่ยวกล้วยส้ม
บ่
ไม่แม่นบักนาว
กล้วยพื้นถิ่นเฮา
<laughs> อันแสดงว่าแถวนี้นี่เฮ็ดทุกอย่างปลูกทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ที่กินได้ว่าซั่น
ทุกอย่างที่กินได้ ผักบุ้งก็ผักบุ้งนี่หลักๆเอาไว้เป็นอาหารปลา เด็ดหอบไปถิ่มลงพุ่น
คนบ่ได้กิน
ลงคลองไงให้ปลากิน อันนี้กล้วยมันก็จะดูดสารอาหารไปสังเกตเบิ่งที่มียางนา
ที่เฮาปลูกนี่ทั้งหมดรอบนี่จักต้นครับ
ยางนา40 ต้น
40 ต้น
40 ต้น
ปลูกเพื่อที่
ลงเห็ดเด้
ฮะ
เอาไว้ลงเห็ดละโงกเห็ดเพาะเอาไว้เห็ดละโงกเห็ดเพาะเฮาแต่ก่อนปลูกผักนำตัว
เอาไว้ลงเห็ด
เดี๋ยวนี้มันเบิดอายุขัยมันแล้วเฮาก็ปล่อยถิ่มให้มันเป็นปุ๋ย ปลูกผักนำหิมนี่ละ
เดี๋ยวพี่น้องเห็นอีกอย่างหนึ่งมื้อแลงมีแนวเฮ็ดกับข้าว ใบกะเพรายังไม่ใหญ่แต่
ขัวหนูขัวหนูมาแรง
เออบ่ใบกะเพรายังไม่ใหญ่แต่
ขัวหนู
กะเพรายังน่ะ
เพราะพื้นบ้านเฮาแต่ว่าของบ้านเฮาเขาคือของบ้านเฮาอย่างนี้ก็แล้วแต่นะมันสิดีตรงที่ว่ามันบ่ได้ตัดต่อพันธุกรรม
อ๋อปล่อยคือปกติไอ้มัน
มันสายพันธุ์นะ
เป็นปกติไปเลย
ปกติไปเลยกล้วยกันบ่ได้ตัดต่อพันธุกรรม มันสิสมบูรณ์ไปของมันเอง
เอาจังซี่ซะ ที่มามื้อนี้พามาเบิ่งพื้นที่ก็บ่ได้หลายแม่นบ่ พื้นที่ที่เฮ็ดนี่เท่าใดก็
3 ไร่
3 ไร่ ขายเดือนหนึ่งนี่ ในพื้นที่เนี่ยได้จักบาท
ตีไว้กล้วยนี่ตีไว้ปีหนึ่งเนาะ ปีหนึ่งค่อยออกผลผลิต เฮาก็ตีไว้เลย อย่างตัวนั้นเนี่ยก็ที่อยู่เคียหนึ่งมันจักหวี คำนวณเบิ่งหวีละ 25 บาท จริงๆแล้วรายได้จากตัวนี้นี่มันก็บ่หลาย จากการที่เฮาค้าขายตัวนี้นะ จากขายกล้วยขายหยังมันบ่หลาย แต่ว่าปัญหามันคือว่าเฮาต้องอิหยังก็แล้วแต่เฮาบ่ได้ลงทุน บ่ได้ไปซื้อเขาเนี่ยคือกำไร
อันนั้นคือกำไรแหละ
คือกำไร แต่เฮาที่เอาไปขายเพื่อกำไรนี่ยากๆอยู่ เฮ็ดเกษตร เฮ็ดเกษตรนี่ผมอยากจะบอกว่าเฮ็ดเกษตรนี่บ่รวย แต่ว่าพออยู่ได้ มีกินนะ ความหมาย มีกิน
มีกินแม่นบ่
มีกิน
มีเงินเก็บเท่าใดล่ะตอนนี้
มีเงินเก็บนี่บ่หลายดอก
บ่ มีเงินเก็บจักเท่าใดล่ะตอนนี้
มีเงินเก็บบ่หลาย
ปีหนึ่งเอา ปีหนึ่งที่เฮ็ดมานี่ มีเงินเก็บเท่าใดล่ะ บอก
มันเพิ่งได้ผลผลิตปีนี้นะ แต่ปีหน้าก็ค่อยน่าจะได้ลงยอด
บัญชีไว้แต่ว่าเดือนปีนี้ก็คือเฮาลงทุนก่อน
บัญชีไว้ เพิ่งได้ผลผลิต เพิ่งได้ผลผลิตปีแรก นี่มาเบิ่งนี่
ใส่บัดนี้เฮ็ดหยังอีก
นี่ก็บักหอยแล้วนี่
เลี้ยงหอย เลี้ยงหอย หอยจุ๊บ
หอยจูบ หอยหยังบ้านเฮานี่ล่ะ พอได้ต้ม เนี่ย บ่
เอาหาพันธุ์หาหยังมาแต่ไสนี่
พอได้ต้ม พอหยัง พอได้ต้มอยู่ หอยนี่ก็ส่วนมากแล้วหอยเอิ้นขัวเนาะ ขัวนำสมัยก่อนนะ ผู้เฒ่าเพิ่น
หอยขัวนำข้างกันแท้นาเอิ้นหอยเขาไง
แม่นๆๆ เออ ละ เพิ่นไปขัวมา เฮาก็ขอซื้อนำเพิ่น
เกี่ยวข้าวแล้วมันก็สิอยู่นำไงรอขอบ
แม่นๆๆ แม่น แล้วมาขัว
แม่นบ่
เอิ้นขัว ขัว บัดนี้ก็สิฟังพุ่นก็สิเป็นบักเขือ ค่อยวนไปเบิ่งฟังพุ่นอีก บักเขือกับยางนา ก็จะเห็นชัดเจน ฝั่งนี้จะเป็นบักหอย คือสังเกตเบิ่งนาผมนี่จะมีน้ำตลอด มีน้ำล้อมรอบ สังเกตเบิ่ง มีน้ำล้อมรอบ
คือเกษตรกรท่านไหนนะ เป็นหยังผมจังพามาเบิ่งนี่เนาะ เกษตรกรท่านไหนเนี่ย
โอ้ย อยู่ใต้พุ่น
ใช่
โอ้ย มันกำลังใหญ่ก็มี ซุ่มน้อยก็มี เพราะมันกินเรื่อยนะ ความหมาย มาหน้าเนี่ยก็ ห้วย อ๋อ ต้มทีละ
เอาไปต้มตำบักหุ่ง
ต้มตำบักหุ่ง
ต้มบักหุ่งกับ <laughs> พี่น้องเต็มอยู่เนาะ
เออ เต็ม
เกษตรกรท่านใดที่อยากเฮ็ดอิหยังก็โครงการอิหยังก็
โครงการ
ไอ้หนองโคกหนองนา
เขาว่า พวกเนี่ย โคกหนองนามันลงทุนหลาย เฮาก็เอาแต่หนองกับนาก็พอละ เฮาเนี่ยหนองโคกเฮาบ่ต้องเฮ็ด
เอาแต่หนองกับนาเอาโคกก็อยู่พุ้นแล้ว
เออ หนองกับนา
เรื่องพุ้นแล้ว มาวางไว้ที่หลังอยู่นา อันนี้ก็คือนะครับ ก็คือเป็นสโลแกนง่ายๆ
พออยู่พอกิน พอใช้สอย
มื้อนี้กะพ่อหมอกับพาชม สวนไร่นาสวนผสมของพี่เปิ้ล ผู้ใดอยากติดตามว่าคลิปหน้า EP หน้า เฮาจะไปเบิ่งหยัง กะกดเข้าไปในช่องของรายการพ่อหมอเกษตร ที่เห็นรูปหล่อๆยืนอยู่หั่นละเนาะ กดเข้าไปเลย กดไลค์ กดแชร์